สวัสดีจ้า ชัยบูรณ์ฟาร์มมาแล้วจ้า วันนี้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงหมูจ้า แม่นี่ลูกหมูสิบห้าโตเด้อจ้า อายุเดือนกว่าแล้วเกือบจะสองเดือนนะคะ พร้อมหย่านมจ้ะ เนื่องจากคอกขุนยังไม่พอนะคะ ก็เลยได้อยู่กับแม่ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง พร้อมกันสี่แม่จ้ะ สมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวรอดทุกตัวจ้ะพี่น้อง ราคาหมูดีๆเด้อจ้า อันนี้เป็นสามสายลาดแลนดูล็อกจ้ะ และอันนี้ก็เพิ่งเกิดใหม่อีกจ้ะสองคอก สองแม่ที่คลอดนะคะ เพิ่งเกิดใหม่อีกสองแม่จ้ะ นี่ก็โดนแล้วจ้ะ ก่อนหน้านั้นทั้งหมดเป็นสี่แม่แล้วจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ
วาสนากูแน่แม่